สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเช่นเดิมครับ เดิมครับสำหรับวันนี้ การแสดงการร้องการล่ำอยู่ที่เบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษลองไปเบิงไปชมเบิงครับว่าเป็นจังใดมีโอกาสสังกะสีแตกหรือเปล่ามื้อนี้ไปเบิงครับบรรยากาศหน้าเวที
เต็มหน้าห้องตัวอาญาเลยครับตอนนี้ครับพี่น้องครับ
เบิ่งบรรยากาศนะครับอยู่หน้างานนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสนาม
นี่ครับคนรอ
เฮ็ดให้พี่ๆน้องๆเรา
จากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ได้ตื่นตาตื่นใจสำหรับการแสดงในมื้อนี้ เบิ่งติล่ะครับว่าพ่อๆแม่ๆพี่น้องเรานี่คอยที่สิไปให้กำลังใจหล้าน้อย ในค่ำค่ำคืนแห่งแห่งคืนที่ถือว่าเป็นคืนพิเศษสำหรับพี่น้องชาวเบญจลักษ์
เอาพี่สอง
เพราะว่าจั่งใดครับ เพราะเพิ่นบอกว่า
สุดยอดเลย
ในการแสดงในครั้งนี้โอ้โฮ
เต็มซอยอาญาเลยครับ
พี่น้องเอ้ยครับ เพิ่นบอกเลยครับว่าสี่สิบห้าสิบปีมานี้บ่ได้พ้อหมอลำจักเทื่อ
เพิ่งแสดงไปบ่ทันได้โดนเนี่ยครับ
แล้วก็เป็นนิมิตหมายอันดี เป็นโอกาสอันดี
บ่กี่มือครับ
ที่เพิ่นสิได้มาเจอกับหล้าน้อยของเรา
อยู่กันทะลัก
แล้วระบบเสียง ระบบไฟ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหมอลำหมอลำ
สวัสดีคร เป็นไงแม่
มาตรฐาน อย่างคุณแม่ท่านนี้เพิ่นบอกว่าห้าสิบปีแล้วครับ ห้าสิบปีแล้วที่
โดนแล้วครับบ่ได้เห็นหมอลำแบบนี้
บ่ได้เบิ่งหมอลำแบบนี้มาโดนแล้ว มาท่าตั้งแต่วันๆพู้นเดะครับเพิ่นว่า
พี่น้องรอหลายเลยไหมเนี่ยแม่
โอ้โฮ บ่ธรรมดาครับ สนามแห่งนี้ก็เป็นอีกสนามหนึ่งลุ้นให้สังกะสีแตกคือกันครับ
ครับ
ผมเองก็อยากให้มันเกิดสถิติขึ้นไปเรื่อยๆ ณ ขณะนี้เวลาทุ่มสิบหกนาที
นาทีนะครับ
ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณเสี่ยนนท์เสี่ย อ่า เสี่ยบอสโจ Official นี่
สอนนะครับเนาะ
เพิ่นก็ได้
โรงเรียนเพิ่นครับ
ถ่ายรูปบรรยากาศมาให้เบิ่งว่า โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ สนามแห่งนี้เป็นสนามอีกหนึ่งสนามที่จะทำให้พ่อพ่อแม่ FC หลายคนได้จดจำ และก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ต้องได้จดจำไปอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าเบิ่งติล่ะครับว่าผู้ใดแน่มาคอยชื่นชมมาคอยให้กำลังใจวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยเฉพาะมาให้กำลังใจหลาน้อยเราครับ เบิ่งติล่ะครับ โอ้
แม่มันจะใส่กันครับ
พี่ๆน้องๆเราเบิ่งเข้าคิวครับ เบิ่งยายอายุสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบปีก็มาเข้าคิว ยายเพิ่นบอกว่า
อยากเขานั่ง
อยากมาเบิ่งนะครับ เพราะว่าบ่ได้มาเบิ่ง บ่ได้เบิ่งโดนแล้วครับ บ่ได้เบิ่งอั่นหมอลอกหมอลำมานี่โดนเติบแล้ว ก็เลยว่า เอ๊ะ มื้อนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดี การแสดงครั้งนี้เป็นการแสดงอยู่โรงเรียนเป็นผ้าป่าจัดหาทุนการศึกษาหาอิหยังก็บ่รู้ละเข้าโรงเรียนนะครับ ถือว่าเป็นงานการกุศล งานการกุศลครั้งนี้พี่ๆน้องๆเฮาก็อู้ได้ร่วมมือร่วมใจร่วมแรงเพื่อสิมาส่งกำลังใจให้หลาน้อยกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง บัตรเข้าชมในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ในราคานี่ก็ถือว่าบ่แพงครับ ถือว่าพอไปพอมาเนาะ พี่ๆน้องๆเฮาก็อยู่ตามบ้านนอกเฮานี่ก็ ถือว่าก็เป็นราคาที่เอ้าพอสู้ได้เนาะครับพี่น้องครับ บ่ถูกบ่แพงก็ถือว่าช่วยเหลือกันไป ในเงินตรงนี้ก็ต้องเป็นในเรื่องของค่าการบริหารจัดการแล้วก็ ค่าเอ่อดูแลความปลอดภัยต่างๆมันก็มีหลายส่วน ดังนั้นเงินตรงนี้ก็บ่แม่นว่าสิเข้าแต่วงอย่างเดียวเนาะ ใน ในทิศทางที่ เราเป็นผู้ชมผู้ฟังนี่ เราก็มองเห็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันสิเกิดขึ้นคนอยู่ในวง ที่ต้องดูแลวงที่ต้องดูแลลูกน้องคอนวอยไล่ตั้งแต่คอนวอยคนขับรถโน่นนี่นั่นทุกสิ่งทุกอย่างค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกัน ต่างคนต่างได้รับผลประโยชน์ร่วมกันเนาะ ถือว่าเป็นภาพอันดีงาม เห็นแล้วอู้นี่ครับ นี่พอมาเบิ่งที่หน้าเวทีครับ ในการ check sound การ check sound หลาน้อยนะครับ เราแนมเห็นเลยครับว่าเป็นบรรยากาศที่เป็นกันเอง เป็นบรรยากาศที่เบิ่งแล้ว เขาเอิ้นว่าจั่งใดครับ ผ่อนคลาย แต่ในในระหว่างที่ผ่อนคลายอยู่ตรงนี้นะครับ สังเกตได้ว่าหลาน้อยเรานี่ เวลาร้องเพลงแม้แต่จะเป็นการ check sound ครับ ในมุมมองที่ผมสังเกตเบิ่งเนี่ย การร้องนี่หล้าสิบ่ได้ว่าสิร้องเป็นเล่นเล่นหัวหัวเดะครับ บรรยากาศมันอาจจะผ่อนคลายก็จริงอยู่ครับ แต่ว่า เอ่อ เวลาเพิ่นร้องพยายามสิเปล่งเสียงให้เต็มที่ อาจจะเต็มร้อย เพราะหยัง เพราะว่าการ mix เสียง อาจารย์นักดนตรี อาจารย์มือ mix เพิ่นก็สิ mix เสียงให้มันได้เข้ากับ อ่า บรรยากาศ เข้ากับสถานที่ เพราะว่าแต่ละสถานที่นี่บ่แม่นว่าสิ mix คือกันหมดทุกหม้อง บ่แม่นครับ มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่ มีลมแรงไหม มีอากาศเป็นยังไง ขึ้นอยู่กับ บรรยากาศรอบ รอบรอบนั้นครับ มีผลต่อต่อการ mix เสียง ดังนั้น การ check sound สิมาเฮ็ดเล่นเล่นร้องเล่น บางเทื่อมันก็มีผลต่อเสียงที่สิร้องออกไป ดังนั้นการเช็ก check sound ก็ถือว่าต้องใช้ เกือบผมว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่แค่เพียงว่าบรรยากาศมันอาจจะมองมองว่าบ่เป็นบ่เป็นทางการซื่อซื่อเนาะ ถือว่าก็ผู้ใดมาก่อนมาฟังหล้าน้อยร้องก็ถือว่าเป็นกำไรเดะในช่วงนี้ ถือคือผมเคยบอกไว้หลาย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 คลิปแล้วว่า ผู้ใดมานี่ช่วงนี้ถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้า เป็นการคืนกำไรให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับว่านี่ได้ฟังหล้าน้อยร้องสองรอบพู้นเดะ บ่ธรรมดานะครับบ่ธรรมดา หล้าน้อยนี่พอออกมาในรูปในรูปลักษณ์แบบนี้ก็ถือว่าเป็น อ่า เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งให้เห็นความน่ารัก ให้เห็นความเป็นบ้านบ้านของเรา ยังคงคอนเซปต์ของหล้าน้อยอยู่ เบิ่งยามใดก็น่ารักยามนั้นนะครับ บ่ได้ว่าสิต้องแต่งองค์ทรงเครื่องแบบสวยงามเป็นนางฟ้าก็บ่ถึงขนาดนั้นครับ แค่ส่ำนี้เบิ่งแล้วก็ตารัก ใส่เสื้อธรรมดา มี เอ่อ โบว์ผูกผมยืนจกถุงร้องเพลง โอ๊ยครับ ส่ำนี้ก็ตารัก โอ้ ใจละลายแล้ว มันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งให้เราได้เห็นบุคลิกภาพหล้า แต่มื้อใดที่อยู่เข้าโหมดการแสดงพี่น้องก็เห็นอยู่แล้วครับ ปานนางฟ้า สุดยอดอีหลีนะครับ กลับมาทิ้งท้ายด้วยกับบทเพลงของหล้าน้อยนะครับ หอบฝันมาหลังฮ้านในการ check sound ทิ้งท้ายด้วยบทเพลงเพราะเพราะสำหรับบทเพลงที่เกี่ยวกับหล้าน้อยที่เป็นเพลงแจ้งเกิดเฮ็ดให้พ่อพ่อแม่ FC หลายท่านรู้จักหล้าน้อย ฟังยามใดก็ยังกินใจยามนั้นครับ สุดท้ายก็ขอให้พ่อพ่อแม่ FC มีความสุขนะครับร่ำรวยร่ำรวยขอให้หล้าน้อย จงมีแต่ความสุขความเจริญเช่นกันครับร่ำรวยร่ำรวยเด้อ สาธุ
ให้ได้พบพ่อ กับพ่อพ่อหัวหน้าวง เพิ่นดีใจ ผมยืนงงพ่อหัวหน้าวงกับเขาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องให้เรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลงกราบหัวใจเสียสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หาน พี่หมอน